มาโน่พร้อมคุมช้างศึกต่อ กฤษดาลุ้นลุยยุโรป เวียดนามรับไม่ได้บอกอินโดไม่ควรได้รางวัลแฟร์เพลย์ปาร์คฮังซอจัดหนักลูกทีมหลังล้มเหลวในชิงแชมป์อาเซียน สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้มาคุยจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยกันเหมือนเดิมนะครับ มีเรื่องราวของมาโน่โพกิ้งกับอนาคตในการคุมทีมชาติไทยนะครับ ล่าสุดมีข่าวที่ทำให้แฟนบอลชาวไทยน่าจะยิ้มออกนะครับว่ามาโน่โพกิ้งเนี่ยพร้อมจะคุมทีมชาติไทยต่อนะครับ รวมไปถึงมีเรื่องของกฤษดากาแมนนะครับนักเตะที่แฟนบอลชื่นชมอย่างมากในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้ล่าสุดนะครับมีข่าวเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะรายนี้มาฝากกัน รวมไปถึงมีเรื่องของทีมชาติเวียดนามยังไม่หยุดนะครับ ล่าสุดออกมายืนยันเลยว่าอินโดนีเซียไม่ควรได้รางวัลแฟร์เพลย์รวมไปถึงปาร์คฮังซอเนี่ยจัดหนักลูกทีมมากๆนะครับหลังจากไปชิงแชมป์อาเซียนหนนี้แล้วไม่สามารถทำตามเป้าหมายกลับบ้านมือเปล่านะครับก็มาคุยกันหน่อยแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันก่อน มุ่งสู่ หนึ่งแสน sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับยังคงอยู่ในช่วงที่แฟนบอลชาวไทยมีความสุขอย่างมากนะครับหลังจากที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับคว้าแชมป์ฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับมาครองได้สำเร็จแล้วก็นำถ้วยแชมป์อาเซียนอันเนี้ยกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับบรรยากาศอบอุ่นมากๆตอนนี้เนี่ยก็มีเรื่องที่ต้องมาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับอนาคตการคุมทีมของมาโน่โพกิ้งเฮดโค้ชทีมชาติไทยนะครับที่ได้รับคำชมแบบสุดๆเลยหลังจากพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ฟุตบอลอาเซียนทั้งที่มีเวลาฝึกซ้อมก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เนี่ยไม่กี่วันแต่หลังจากนั้นมาโน่โพกิ้งก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็รวบรวมจิตใจของนักเตะพร้อมกับแท็กติกที่ยอดเยี่ยมนะครับจนพาทีมชาติไทยเป็นแชมป์อาเซียนได้แบบเป็นแชมป์ไร้พ่ายยิ่งใหญ่สุดๆนะครับโดยณตอนนี้มาโน่โพกิ้งนะครับ มีการส่งสัญญาณที่ดีว่าเขาพร้อมที่จะรับงานคุมทีมชาติไทยต่อเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีรายงานออกมานะครับว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยพร้อมจะต่อสัญญามาโน่โพกิ้งให้คุมทีมชาติไทยต่อไปอีกหนึ่งปีซึ่งมาโน่ก็จะมีการพูดคุยอย่างเป็นทางการหลังจากกลับมาที่ประเทศไทยซึ่งตอนนี้มาโน่ก็กลับมาแล้วนะครับและก็มีการคาดการณ์กันว่ามาโน่ก็พร้อมที่จะรับงานคุมทีมชาติไทยต่อและเขารู้สึกมีความสุขและแฮปปี้อย่างมากกับการได้เกียรติเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยพร้อมเขาตั้งมั่นเลยนะครับว่าเขาอยากจะพาทีมชาติไทยมองไปที่รายการระดับเอเชียต่อหลังจากนี้คือมาโน่ให้สัมภาษณ์เสมอนะครับว่าฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยมันไม่สามารถวัดอะไรได้มากเพราะคุณภาพนักเตะไทยเหนือกว่าทุกทีมแต่แค่ว่ามันเป็นการเรียกศรัทธาเรียกความมั่นใจให้กับนักฟุตบอลไทยในการเอาแชมป์กลับบ้านแล้วก็ทำได้สำเร็จซึ่งตอนนี้มาโน่โพกิ้งอ่ะผมว่าเขาวางแผนการทำงานไว้ตั้งนานแล้วนะครับว่าเดี๋ยวในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกจะเป็นยังไงรวมถึงในรายการต่างๆก็ผมเชื่อว่ามาโน่โพกิ้งก็น่าจะได้คุมทีมต่อนะครับเพราะเขาก็อยากจะคุมทีมเหมือนกันนะครับก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่ผมขอพูดคุยหน่อยนะครับ ซึ่งมันก็มีกระแสบางคนเนี่ยที่ออกมาบอกว่ามาโน่โพกิ้งเนี่ย โชคดีที่ได้นักเตะที่เป็นชุดใหญ่นักเตะดีๆมาทำให้ ทีมชาติไทยเป็นแชมป์ได้เขาไม่ค่อยให้เครดิตมาโน่โพกิ้งอ่ะจะมีแฟนบอลบางกลุ่มนะครับย้ำว่าบางกลุ่มนะบอกว่ามาโน่โพกิ้งก็ก็ก็ใช้นักเตะไทยระดับเนี้ยยังไงก็ได้แชมป์คือคำพูดที่ว่าใครคุมก็แชมป์เนี่ยมันเริ่มมีออกมานะครับก่อนที่ล่าสุดเนี่ยมีคนในวงการฟุตบอลนะครับเขาได้เห็นกระแสแบบนี้เนี่ยเขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็ชื่นชมมาโน่โพกิ้งและเขาบอกว่าอย่าเอาคำว่าใครคุมก็แชมป์มาใช้นะครับซึ่งเป็นทางฝั่งของโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนะครับอดีตนักเตะทีมชาติไทยซึ่งปัจจุบันเนี่ยคุมทีมอยู่สโมสรโปลิเทโรนะครับโค้ชอ้นก็เป็นโค้ชหนึ่งคนที่แฟนบอลชาวไทยชื่นชอบอย่างมาก โค้ชอ้นได้เผยถึงประเด็นที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ว่ามาโน่โพกิ้ง โชคดีที่ได้นักเตะทีมชาติไทยชุด full team ทำให้เป็นแชมป์ได้ใครคุมก็แชมป์อะไรประมาณนี้หลายคนยังกังวลในฝีมือของมาโน่โพกิ้งพูดง่ายๆนะครับ โค้ชอ้นแสดงความคิดเห็นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็บอกว่าณวินาทีนี้ทีมชาติไทยควรมีรอยยิ้มกันมีความสุขให้มากที่สุดและอย่างโค้ชมาโน่เนี่ยแหละเป็นคนที่พาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ โค้ชอ้นบอกว่าเขาเชื่อว่าไม่มีโค้ชคนไหนกล้าใช้นักเตะครบทุกคนแบบมาโน่และเขาก็คิดว่าไม่มีโค้ชคนไหนจะกล้าได้กล้าเสียในการแก้เกมหรือ rotation นักเตะเจ็ดคนแบบมาโน่คำที่ว่าเอาใครมาคุมทีมชุดนี้ก็ชนะหรือแชมป์เนี่ยแต่คนก่อนๆก็ใช้ชุดนี้เหมือนกัน แล้วคุณจะไม่ชมไม่ให้เกียรติคนที่เขาคุมและได้แชมป์อย่างมาโน่โพกิ้งเลยเหรอ โค้ชอ้นบอกว่าโค้ชแต่ละคนเนี่ยมีจุดดีจุดเด่นแตกต่างกันไปและมาโน่ก็เป็นคนที่เข้าใจธรรมชาติและวัฒนธรรมของฟุตบอลไทยและนักเตะไทยเป็นอย่างดีจึงอยากให้แฟนฟุตบอลซึมซับช่วงเวลาที่มีความสุขนี้และหวังว่าความศรัทธาของแฟนบอลชาวไทยจะกลับมาอีกครั้งนะครับผมเห็นด้วยถึงแม้ว่านักเตะของเราจะ คุณภาพสูงดีแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าโค้ชคนนั้นเอานักเตะไม่อยู่มันก็ไม่ประสบความสำเร็จหรอกครับแต่นี่เขาก็ได้ใจนักเตะแล้วก็เรียกได้ว่ามีแท็กติกและวิธีการดีนะครับโค้ชด้วยกันเขามองกันออกอย่างโค้ชอ้นที่ออกมาพูดนะครับก็ประมาณนี้ละกันก็ถือว่ามองมาโน่ในรูปแบบที่ใหม่ก็ได้นะตอนนี้เขาคือโค้ชที่เป็นแชมป์แล้วนะครับและพาทีมชาติไทยเป็นแชมป์อาเซียนก็เป็นฮีโร่อีกหนึ่งคนนะครับและเขาก็ยืนยันเลยนะครับว่าเขาพร้อมที่จะคุมทีมชาติไทยต่อซึ่งเชื่อว่าแฟนๆฟุตบอลชาวไทยก็เห็นด้วยนะครับที่อยากจะให้มาโน่โพกิ้ง คุมทีมชาติไทยต่อครับคือผมว่าถ้าเขาทำให้ทีมชาติไทยประสบความสำเร็จทำดีอ่ะแล้วก็มี passion อะไรสูงอย่างเงี้ยผมว่าก็ควรให้เครดิตมาโน่โพกิ้งกันพอสมควรนะครับเขาเข้ามารับงานในครั้งนี้รู้ว่ามันยากมากนะครับที่จะโดนวิจารณ์หนักมากแต่เขาก็ไม่เคยมาตอบโต้คำวิจารณ์นะครับพร้อมกับให้เกียรติแฟนบอลให้เกียรติคู่ต่อสู้ทำงานหนักของตัวเองแบบเงียบๆจนในที่สุดก็ประสบความสำเร็จนะครับก็รอดูว่าหลังจากนี้มาโน่โพกิ้ง ทางฝั่งสมาคมกีฬาฟุตบอลจะมีการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการในเรื่องของการขยายสัญญาเขาเมื่อไหร่ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะเร็วๆนี้เพราะมาโน่ โพลกิ้งเขาน่าจะวางแผนในการเตรียมทีมไปเล่นเอเชียนคัพรอบคัดเลือกไว้เรียบร้อยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งโค้ชที่ทำงานหนักอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเขาตั้งใจและอยากจะพาทีมชาติไทยพัฒนาจริงๆนะครับแล้วก็มีหนึ่งเรื่องนึงอย่างที่บอกนะครับในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้มีนักเตะหลายคนที่แจ้งเกิดแต่นักเตะที่แฟนบอลหลายคนชื่นชอบอย่างมากนะครับก็คือกฤษดากาแมนนะครับแนวรับวัยรุ่นจากชลบุรี เอฟ ซี ที่เป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยในชุดชิงแชมป์อาเซียนหนนี้นะครับกฤษดาฟอร์มแจ่มอย่างมากนะครับเป็นเดอะแบกในเกมรับก็ว่าได้ไม่ว่าจะจับคู่กับใครกฤษดาสามารถช่วยทีมได้ดีตลอดนะครับมีการตัดบอลที่ดีจ่ายบอลได้อ่านเกมขาดรวมถึงมี passion ที่สูงอย่างมากนะครับคือเขาเนี่ยอายุ ยี่สิบสอง แต่เล่นได้เกินวัยสุดๆสำหรับกฤษดากาแมนนะครับผมมีสถิติตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ของกฤษดากาแมนมาฝากกันนักเตะคนนี้ลงสนามไปทั้งหมด เจ็ด นัดลงเล่นไป หกร้อยสามสิบ นาทีซึ่งมากที่สุดในทีมชาติไทยชุดนี้แล้วนะครับสัมผัสบอลไป สี่ร้อยสี่สิบห้า ครั้งด้วยกันผ่านบอลไป สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครั้งผ่านบอลเข้าเป้าหมาย แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ช่วยเคลียร์ลูกอันตราย ยี่สิบสาม ครั้งสกัดไม่ให้คู่แข่งผ่าน สิบสี่ ครั้งบล็อกการยิง สอง ครั้งสกัดเอาชนะคู่แข่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมจริงๆของกฤษดากาแมนนะครับถึงแม้ว่าในกับชลบุรี เอฟ ซี ในฤดูกาลที่ผ่านมาเขาจะไม่ได้เล่นเซนเตอร์แต่ก่อนหน้านั้นเขาเล่นเซนเตอร์มาตลอดนะครับก็ไม่แปลกใจหรอกที่เขาจะสามารถเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับณตอนนี้โอ้โห เขาบอกกันว่ามีทีมยักษ์ใหญ่ในไทยลีกนะครับให้ความสนใจที่อยากจะดึงกฤษดากาแมนไปร่วมทัพโอ้โหก็เป็นนักเตะที่ตอนนี้เนื้อหอมมากๆนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยมีการอัปเดตอนาคตของกฤษดากาแมนเกี่ยวกับการค้าแข้งต่อไปหลังจากนี้นะครับเรื่องนี้เป็นทางโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะครับเฮดโค้ชทีมชลบุรี เอฟ ซี เขาบอกว่ากฤษดากาแมนเนี่ยเล่นทีมชาติไทยกับตำแหน่งเซนเตอร์เล่นดีก็จริงแต่เขากลับมาอยู่ชลบุรี เอฟ ซี เนี่ยเขาจะต้องเล่นกองกลางเหมือนเดิมเพราะว่าเขาเนี่ยคลาสฟุตบอลเกินที่จะเป็นกองหลังไปแล้วการที่เขาไม่เล่นเป็นกองกลางเนี่ยทำให้ฝีเท้าของกฤษดากาแมนพัฒนาขึ้นมากเพราะ เขามีเซนส์การจ่ายบอลมีจังหวะการตัดเกมที่ดีและถ้าเล่นตำแหน่งกองกลางเขาจะไปได้ไกลอย่างมากนะครับ และอีกอย่างเนี่ยโค้ชเตี้ยยังยืนยันเขาบอกอีกว่าสถานีต่อไปของกฤษดากาแมนเนี่ยตอนนี้ก็ได้มีการวางแผนกันไว้ทางต้นสังกัดชลบุรี เอฟ ซี เนี่ยอยากจะส่งกฤษดากาแมนไปค้าแข้งในลีกาสองประเทศสเปนกับบทบาทมิดฟิลด์ตัวรับเพราะถ้าส่งไปตำแหน่งกองหลังเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยคาดว่าน่าจะเบียดพวกยุโรปลำบากเพราะว่ารูปร่างค่อนข้างตัวเล็กเพราะฉะนั้นถ้ากฤษดากาแมนอยากจะพัฒนาไปเล่นฟุตบอลต่างประเทศต้องเล่นกองกลางตัวรับและถ้าทำได้ดีมีโอกาสไปเล่นลีกาสองสเปนเลยนะครับอันนี้เป็นโค้ชเตี้ยออกมาพูดนอกจากนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีวิธีเดียวที่แฟนบอลชาวไทยอยากจะเห็นกฤษดากาแมนเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟ ก็คือการท่าเรือซื้อตัวกฤษดากาแมนไปเล่นนี่โค้ชเต้ก็พูดติดตลกในช่วงท้ายนะครับโอ้โห ก็รอดูนะครับผมไม่รู้เลยว่าอนาคตของกฤษดากาแมนจะเป็นยังไงแต่ผมเชียร์ให้เขาไปค้าแข้งต่างประเทศนะครับตอนนี้ผมอยากเห็นนักเตะไทยไปเล่นฟุตบอลต่างประเทศเยอะๆมันช่วยยกระดับและกฤษดากาแมนอายุยี่สิบสองเนี่ยไปได้พัฒนาเยอะแน่นอนครับผมการันตีเลยก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับไปลุยในลีกรองของต่างประเทศในยุโรปเนี่ยเหมือนชานรงค์เหมือนสิทธิโชคพาโสที่ล่าสุดก็ไป เอฟ ซี ริวกิวแล้วเนี่ยผมว่ามันได้ประโยชน์สำหรับนักเตะและมันได้ประโยชน์สำหรับทีมชาติไทยอย่างมากก็รอดูกันนะครับเกี่ยวกับอนาคตของกฤษดากาแมนผมเชื่อว่าก็ออกได้หลายหน้านะครับเพราะค่าตัวของเขาถ้าทีมไหนจ่ายไหวเนี่ยมันก็โอ้โหชลบุรีเขาก็ มีสิทธิ์ที่จะปล่อยเหมือนกันน่ะค่าตัวระดับ ห้าสิบหกสิบ ล้านซึ่งมันเยอะมากในสมัยนี้นะครับหรือจะไปต่างประเทศชลบุรีก็พร้อมที่จะให้โอกาสเพราะก่อนหน้านี้เขาก็ปล่อยสิทธิโชคพาโสไปอยู่กับ เอฟ ซี ริวกิวอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับก็ถือว่าเป็นอีกทีมที่ให้โอกาสนักเตะแบบเต็มที่ก็รอดูแต่ผมเชียร์ให้เขาไปค้าแข้งต่างประเทศนะครับสำหรับกฤษดากาแมนจากนั้นมาคุยถึงเรื่องของทีมชาติเวียดนามกันหน่อยนะครับผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยเนี่ยติดตามพวกเขาเยอะมากๆว่าเขาจะพูดยังไงหลังจากที่ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีมชาติไทยเป็นแชมป์ อินโดนีเซียเป็นรองแชมป์ส่วนเวียดนามเนี่ยกลับบ้านด้วยมือเปล่าไม่ผ่านรอบรองชนะเลิศเจอทีมชาติไทยเขี่ยตกรอบไปนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยทางฝั่งของเวียดนามทั้งแฟนบอลเวียดนามหรือสื่อเวียดนามเนี่ย เขาก็ยังไม่หยุดนะครับและเขาก็ตั้งคำถามถึงการจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในครั้งนี้ที่ประเทศสิงคโปร์อย่างหนักมากนะครับทั้งเรื่องของอาหารการกินที่ปาร์คฮังซอออกมาพูดว่าเวียดนามได้กินแต่ข้าวกล่องทำให้ เรื่องโภชนาการนักเตะได้ไม่เต็มร้อยแล้วก็เจอปัญหานู่นปัญหานี่เรื่องของ วี อาร์ ปาร์คฮังซอก็บ่นทำไมไม่มี วี อาร์ ก็งงเหมือนกันเพราะเวียดนามก็เป็นคนเลือกสิงคโปร์นะครับสุดท้ายแล้วเขาก็เป็นการหาข้ออ้างเข้ามาในตอนนี้นะครับก่อนที่ล่าสุดเนี่ย เวียดนามนะครับเขายังตั้งคำถามและเขาก็ยืนยันว่าเขาก็รับไม่ค่อยได้นะครับกับการที่จากการประกาศรางวัลในชิงแชมป์อาเซียนรอบชิงชนะเลิศเนี่ยที่เวียดนามเขาได้เป็นผู้ชมเนี่ยปรากฏว่า ทีมชาติไทยเป็นแชมป์ใช่ไหมขณะที่อินโดนีเซียทีมเนี่ยเขาได้รองแชมป์แต่อินโดนีเซียเนี่ยเขาได้รางวัลแฟร์เพย์เป็นทาง เอ เอฟ เอฟ เนี่ยเขาเป็นคนประกาศให้ ซึ่งสื่อเวียดนามหลายๆสื่อนะครับเขาออกมาตั้งคำถามว่าอินโดนีเซียทีมเนี้ยไม่ควรได้รางวัลแฟร์เพย์แต่อย่างใดนะครับโดยสื่อ เวียดนามเขาตีข่าวก็บอกว่าอินโดนีเซียเนี่ยที่ได้รับรางวัลแฟร์เพย์เนี่ยทั้งที่เขาไม่ควรจะได้เพราะอินโดเป็นทีมที่มีผู้เล่นได้รับใบเหลืองมากที่สุดเป็นอันดับสองของรายการที่สิบสามใบคิดเป็นหนึ่งนัดเนี่ยจะมีใบเหลืองเกือบสองใบและมีสถิติทำฟาวล์มากที่สุดในรายการที่หนึ่ง ร้อยสี่สิบสาม ครั้ง คิดเป็นการฟาวล์คือ สิบแปด ครั้งต่อเกม นอกจากนี้อินโดนีเซียเป็นทีมที่มีการเข้าสกัดมากที่สุด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ครั้ง แต่ยังมีอัตราความสำเร็จเพียงแค่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สื่อเวียดนามจึงตั้งคำถามว่าทำไมอินโดนีเซียถึงได้รางวัลแฟร์เพลย์นะครับ เออ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเวียดนามเขาจะไอ้นี่ทำไมนะ หรือเขาคงจะแบบ ทีมเขาควรจะได้เหรอ แต่ผมว่าทีมเขาก็ไม่ควรได้ เพราะทีมเขาเตะนอกเกมยิ่งกว่าอินโดอีกครับ เพราะฉะนั้นรางวัลแฟร์เพลย์กับทีมเวียดนามผมว่าน่าจะเป็นไปได้ยากนะครับ นอกจากนี้เนี่ยสื่อเวียดนามเขาบอกว่า อินโดนีเซียแพ้ทีมชาติไทยก็จริงในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน แต่ก็ถือว่าสู้ได้ดี แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็เป็นรองแชมป์ประมาณนี้ละกันสำหรับทางฝั่งของสื่อเวียดนามที่ออกมาตีข่าวนะครับ คือตอนนี้ผมว่าเวียดนามเขาต้องยอมรับความพ่ายแพ้หน่อย และเขาก็ให้เหตุผลอีกว่า คือรางวัลที่อินโดนีเซียเป็นรางวัลแฟร์เพลย์ได้ในปีนี้มันคล้ายกับมาเลเซียที่ได้รางวัลแฟร์เพลย์ในปี สองพันสิบแปด ทั้งที่ได้รับใบเหลืองมากที่สุดของรายการคือ สิบเก้า ใบ และใบแดงอีก สอง ใบ ซึ่งสื่อเวียดนามมองว่ารางวัลเนี้ยจัดมาเพื่อปลอบใจทีมที่ได้รองแชมป์เสียมากกว่า เพราะมีทีมอื่นที่สมควรได้รับรางวัลแฟร์เพลย์ เวียดนามเขาพยายามที่จะโยงเข้าไปหาเขาว่าเขาควรจะได้รางวัลแฟร์เพลย์นะ เท่าที่ผมอ่านเนื้อข่าวนะครับ แต่ผมคิดว่ายากอะแต่จริงๆนะครับผมมองว่า เวียดนามเขาก็ไม่ควรไปยุ่งแล้วนะกับทางฝั่งอินโดนีเซีย เพราะว่าเขาไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงอะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นประเด็นที่มาพูดคุยกัน ซึ่งก็ทำให้ทางฝั่งแฟนบอลอินโดนีเซียตอนนี้ก็ไม่พอใจเหมือนกันนะครับ ที่อยู่ดีๆสื่อเวียดนามออกมาตีบทความแบบนี้ ตอนนี้เนี่ยป่วนไปทั่วอาเซียนเลยสำหรับทางฝั่งเวียดนามนะครับ ขณะที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติเวียดนามกันหน่อยหลังจากที่พวกเขาแพ้ไทยนะครับ ตกรอบรองของศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยด้วยสกอร์รวมศูนย์ต่อสองนะครับทำให้เลคันไฮนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเวียดนามลาออกไป อนาคตของปาร์คฮังซอก็ไม่แน่นอน ผู้ช่วยก็ลาออกไปเพียบ นักเตะความมั่นใจลดลง แฟนบอลก็เริ่มวิจารณ์ปาร์คฮังซออย่างหนักนะครับ ตอนนี้เวียดนามอย่างที่ผมบอกว่าเขาเดินทางกลับไปถึงเวียดนามเป็นที่เรียบร้อย และต้องเข้ารับการกักตัวตามนโยบายของรัฐนะครับ ซึ่งในระหว่างการกักตัวเนี่ยปาร์คฮังซอได้ทำการเปลี่ยนแผนนะครับ ตอนแรกจะให้เตะพักใช่ไหมจากผลงานไม่ดีในชิงแชมป์อาเซียนปาร์คฮังซอมาให้ลูกทีมพักนะครับ จัดการฝึกซ้อมแบบสุดหนักให้กับนักเตะเวียดนาม ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเลยครับ ให้นักเตะซ้อมแบบเต็มที่เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะลงเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย สอง นัดในช่วงปลายเดือนมกราคมนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมเนี่ยจะไปเยือนออสเตรเลีย แล้วก็วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์จะเปิดบ้านพบกับจีนนะครับ เป็นสองนัดที่เวียดนามหวังว่าจะมีแต้มนะครับณตอนนี้ปาร์คฮังซอเขาโฟกัสในสองเกมนี้และอยากให้เวียดนามได้แต้มหรือชนะให้ได้นะครับ เขาจึงจับนักเตะมาฝึกซ้อมแบบเข้มข้น เรียกได้ว่ากักตัวอยู่นี่ให้ซ้อมแบบเต็มที่นะครับ เพราะว่าอยู่ใน bubble การกักตัวของเขาก็มีสนามฝึกซ้อมนะครับ และปาร์คฮังซอนี่เขาแบบติวเข้มอย่างหนัก เร่งแก้ไขข้อผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวจะฝึกซ้อม ให้ประมาณ เจ็ด วันพ้นจากการกักตัวเสร็จเนี่ยเขาจะปล่อยให้นักเตะเวียดนามไปพักผ่อนที่บ้านหลังจากนั้นจะกลับมาฝึกซ้อมแบบเข้มข้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของทีมชาติเวียดนามที่ผมนำมาอัปเดตกันติดตามเหมือนกันนะครับอยากเห็นพวกเขาลงเล่นบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียว่าเขาจะเป็นแบบไหนว่าเขาจะสามารถทำได้ดีแค่ไหนแล้วกันรอดูครับ